หล่อมาก พี่ทิวสวัสดีค่ะ
ปาล์มจะบอกกับกกต.ว่าแบบนี้นะครับ กู ไม่เลิกเห่อครับ
เออ พวกกูไม่เลิกเห่อแน่นอน
ผมบอกเลย ยิ่งคุณมีความพยายามจะทำแบบนี้นะกูไม่เลิกเห่อครับ
อืม
กูเห่อเลยครับ
เห่อเต็มที่ด้วย
กูเห่อเลยอะไรก็ตามที่ว่าที่รัฐบาลใหม่จะทำหลังจากได้เสียงจากประชาชนแล้ว
อืม
กูจะยกยอปอปั้นอย่างยิ่ง
ใช่
กูจะสรรเสริญพวกเขา
กูจะเห่อมากขึ้นไปอีก
แล้วกูจะเห่อแล้วกูจะตามทุกกระแสที่ดีงามที่เขาทำ
อืม
อืม
เพราะกูเห่อไง
อืม
กูจะเห่อเขาในฐานะรายการ Daily Topic
ค่ะ
เราจะชวนคนเหล่านั้นมาอยู่ในรายการของเรา
ครับ
แล้วเราก็จะตัดคลิปสั้นเพื่ออะไรเพื่อเห่อเขาไง
อืม ใช่
ผมจะเห่อเขา มีอะไรเปล่าถ้าประเด็นคืออยากให้กูเลิกเห่อกูจะยิ่งเห่อฮะ
ครับ กูจัดนะกูจัดนะ
ปกติเนี่ยเราชื่นชมประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่หลังจากฝั่งประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาลเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าคุณจะไม่ให้เขาเป็นรัฐบาลหรือจะยืดไปเรื่อยๆกูจะเห่อครับ
ครับ อืม ครับ
กูจะเห่อไปเรื่อยๆครับและเดี๋ยวกูจะสร้าง MV ขึ้นมาเป็นพิธาบินทั่วประเทศ
อืม
ชอบอ่ะ
บิ
ครับ
นทั่วประเทศ
ครับพิธาแมน
พิธาแมน
ค่ะแมน
เออ
บินทั่วประเทศ
ครับอืม
เราจะทำคลิปหมอชลน่านสามารถกระโดดจากพื้นขึ้นไปยืนบนตึกได้
เขาให้ไป รอเขายกเสา
แล้วก็นอกจากการ ประเพณีสำคัญนะครับของทางของประเพณีแล้วเนี่ยใน เวลาค่ำของวันนี้นะครับก็จะมีพิธีสำคัญอยู่นะครับนั่นก็คือเวลา 5 ทุ่มนะครับที่ นาฬิกาจะประกอบพิธีนะครับเซเจียงอังนะครับหรือว่าชำระศาลเจ้านะด้วยไม้หอมแล้วก็ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับก็จะประกอบพิธีกรรมอัญเชิญองค์เกี่ยวปงเซินเกนะครับแล้วก็องค์กิ่งหลงไตเจนะครับ ก็เป็น ปกตินะครับก็ศาลเจ้านะครับกระทู้ของเราก็ จะได้มีโอกาสนะครับ ต้อนรับนะครับ จริงๆศาลเจ้าเป็นของคนทุกคนนะครับก็เรา ในนามคณะกรรมการศาลเจ้าก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
จากทุกฝ่ายนะครับมาเยือนศาลเจ้าของเรานะครับ
โจ้สัมภาษณ์ได้ สัมภาษณ์ก่อน
วันนี้คุณพิธานะครับแล้วก็ครับ
สัมภาษณ์ได้มา ถามนิดนึง
ทาง
ถาม
สสนะครับ
นิดนึงครับวันนี้ทักทายชาวภูเก็ตหน่อยครับ
ก็ได้ให้เกียรตินะครับ
สวัสดีชาวภูเก็ตทุกคนนะครับ
เดินทางมาเยือนศาลเจ้ากระทู้ของเรานะครับ
วันนี้ ขออนุญาตเข้าพื้นที่มาร่วมเทศกาลอันสำคัญของคุณภูเก็ตมามากกว่า
ก็ ภายในนามคณะกรรมการศาลเจ้านะครับก็ขอต้อนรับนะครับ
200 ปีนั่นก็คือเทศกาล
เป็นจัดว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ
กินผักนะครับถือศีลกินผักของ
ไม่ว่าจะพรรคไหนนะครับฝ่ายไหนมาเยือนเรานะครับ
ชาวภูเก็ตเข้าใจว่า 9วันใช่ไหมครับ
เราก็ให้การต้อนรับนะครับเพราะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ
ก็วันนี้เป็นวันแรกก็ขอ เข้าร่วมงานบุญกับพี่น้องชาวภูเก็ตด้วยกันครับ
ศาลเจ้าก็เป็นของเราทุกคนนะครับ
ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยครับ
ครับโดยนามคณะกรรมการศาลเจ้าและพี่น้องชาวกระทู้
ครับผม
ยินดีต้อนรับ
ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาถือศีลกินผักนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ทุกคณะนะครับ ที่มาเยือนศาลเจ้ากระทู้แห่งนี้เราถือได้ว่าท่านคือพี่น้องของเรา
ซึ่งเป็นประเพณี มากว่า 200 กว่าปีแล้วนะครับที่ชาวภูเก็ตนะครับใช้หรือว่าพิธีการเยี้ยฉายนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เป็นพิธียกเสาโกเตงนะครับ เป็นพิธีการเริ่มต้นเทศกาลกินเจ จังหวัดภูเก็ตนะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตกันครับ
สสกันว่าไง
ครับ ก็ศาลเจ้านาทู ศาลเจ้ากระทูนะครับเป็นศาลเจ้าแรกในการเทศกาลกินผัก
ครับขณะนี้ฝ่ายพิธีกรรมก็กำลังทำพิธีอยู่ในศาลเจ้านะครับ
ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ พิธีกรรมนี้เราเกิดมา100 กว่าปีแล้วนะครับ
ประมาณอีก5 นาทีนะครับ
ยังไงขอเชิญชวนนะครับ
อีก5 นาที
พี่น้องจากทั่วทั้งประเทศนะครับมาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะๆนะครับ
พิธีการยกโสโกเตงก็จะ
15 ถึง 23 ตุลาคมนี้นะครับ
เริ่มขึ้นนะครับ
สนุกสนานแน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับทีนี้ก็เป็นคิวสาวๆนะครับถ่ายรูปได้เลย
เชิญเลยครับ
จัดเลยครับ
คิวของ FC นะคะ
FC ครับ
ว่าร้อยใช่ไหมโอเค
FC ตอนกำลังว่างนะครับถ่ายอยู่ก่อน
เปิดกล้องนะคะเก็บกล้อง
กล้องไหนครับ
อย่าลืมติดสสแซมผมไปด้วยนะ กันผมด้วยนะเนี่ย
โอเคขอบคุณนะครับ
หาว่ารอไม่ถึงเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม
ค่ะปรับเปลี่ยนนะคะขณะนี้เป็นคิวถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปเลยครับเต็มที่เลยครับ
มีเวลาอยู่ครับ
ตั้งกล้องรอให้เด็กๆก็ถ่ายรูป น้องครับ นี่ครับคนแน่นมากครับเนี่ย เราไม่มีทางที่จะเข้าไปได้เลยนะ
คนเยอะคนเยอะครับคนเยอะ ไปทางนี้ไปแล้วคืนนี้ใช่ไหม
มาก
คืนนี้คืนแรกเลย
ครับสำหรับผู้หญิงจองได้ครับฝั่งนี้ครับ ท่านสุภาพสตรีครับอยู่ฝั่งนี้ครับที่จะคอยดึงโสโกเตงนะครับท่านหญิงท่านใดต้องการสิริมงคลนะครับมาช่วยจับเชือกนะครับ สักนิดสักหน่อยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับฝั่งนี้เราขอผู้ชายที่มีกำลังพอสมควรนะครับถ้าผู้สูงอายุนี่ก็ไม่เหมาะนะครับก็ไม่เหมาะเพราะว่าต้องใช้กำลัง เอาวันนี้ท่านบุญส่งเดือนเพชรใช่ไหมครับเป็นผู้ดำเนินการ หรือว่าคุณหลิงจัดการบอกว่าดึงยังไงผ่อนยังไง ไม่ดึงเกินไปโอเคนะครับเรามีนะครับผู้ถนัด และก็จิตอาสามาแล้ว
ทำพิธีแล้วทำพิธีแล้วครับถอยก่อนครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาที่ศาลเจ้ากระทู้ท่านมาที่ถูกแล้วครับเพราะศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าต้นกำเนิดการถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ต ยังอีกประมาณนะครับปี2ปี นะครับ68นะครับ เราครบ200 ปีของศาลเจ้ากระทู้แห่งนี้ เราเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ริเริ่มการถือศีลกินผัก ของจังหวัดภูเก็ต วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคณะนะครับไม่ว่าท่านจะเป็น คณะหนึ่งคณะใดก็แล้วแต่ เราถือได้ว่าท่านคือพี่น้องชาวกระทู้เช่นเดียวกัน มาเลยครับที่กระทู้ คนกระทู้ใจดีมีน้ำใจ โดยเฉพาะท่านประธานชุมชน3ครับคุณชวเรศท่านประธานชุมชนผู้กว้างขวางนะครับ กับพรรคพวกที่มา ท่านมาได้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวบอกก็ท่านช่วยเขาชักสาย
สำหรับท่านผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับที่มีกำลังนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังต้องการ
ไม่ต้องอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้องเป็นฝั่งชักขึ้นจะได้ขึ้น ครับ
นี่เดี๋ยวคุณพิธาก็จะร่วม ยกเสา
ได้เดี๋ยวขอมุมให้ท่านพิธา
เขาแซงคิว
ขอแทรกนิดนึงปลาก็แสนิดนึงไงไปถ่ายพิธาเนี่ยจับได้ ได้เลย
เอาเลยครับพี่น้องชาวกระทู้ แบ่งปันกันนะครับ
ยื่นถุง
ให้
เอาเสร็จแล้วออกนะเด็ก
ที่อยากจะร่วมด้วยประเพณี
จับเชือกไว้ได้เลยครับจับเชือกไว้ได้เลย
ยกเสาโกเต็ง นะครับเพื่อที่ ศรัทธาอย่างยิ่งด้วยความตั้งใจว่าจะได้เป็นรับ มงคลสำหรับตัวของท่านที่มาร่วมด้วยกัน
มัน ที่เอาอะไร มาจับเชือก ถ่ายไม่เห็นต้องมาอยู่ข้างหน้า
ไม่มันหน้ามืด
อ๋อ ใช้ลิงก์ได้ คนเยอะมากครับคนเยอะมาก
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาบอกเขาอย่างค่ะ หันหน้ามาหลัง
ได้แล้ว
นะครับของชาวกระทู้นะครับได้สร้างขึ้นประการนะครับเป็นที่
ไม่เมื่อกี้
สั่ง
คือเขาพามานี่
ดูอายุที่อยู่ฝั่งนู้นนะลูก
โดนไล่ไป
ไม่ใช่ ดูอายุที่ตรงนู้น มีไหมอายุ โย อายุครับ
อย่าไปดันเขานะครับ
ตอนนี้ทางเลยครับ ทุกท่านครับ ขอความร่วมมือ ให้ความที่ เขาจากหน้าที่
โยเอามานี่เอามา
ความร่วมมือทุกท่านครับขอบพระคุณนะครับ
ผู้ใหญ่
โยเอาลูกมาลูก
ได้ครับ รอแป๊บนึงนะลูก
รีบบึงมาสุดรีบ กลัวไม่ได้ผ่าน
ท่านสุภาพสตรีนะครับ
ตาม
มาลูกมา
โทษนะครับ
มาลูกมา
เด็กๆระวังนะเดี๋ยวเขาดึงเด็กเยอะเห็นนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับปีนะคะ แล้วก็สสจากพรรคก้าวไกลนะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะ พวกเรานี้ทีมด้อมส้มนะคะ ก็ต้องมา
ครับเดี๋ยวก็จะร่วมในพิธียกเสาโกเต็งของน้ำกระทู้นะครับ วันนี้มีทางสส ในพื้นที่นะครับทั้งโค้ชแซม
อยู่ตรงนั้นไปลูกเด็กๆอย่า
พิธีการ
น้องๆเดี๋ยวระวังนะ เดี๋ยวเขาดึงนะ
น้องมานะน้องร้องไห้แล้วเนี่ย
วันนี้พี่บอยมันลง แนทจีโอ ที่ มันเห็นแบบเห็นเราแล้วแบบข้างหลังแบบยาวๆเลยว่า
บรรยากาศ
พี่ถ่ายให้มาพี่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้
มันจะลำบาก
เอาละครับน้องมองกล้องครับ1 2 3อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3